สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนะครับ รีวิวให้ชมนะครับ คันที่ผมขับเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็ เอฟ จี แปด เจ นะครับ หกเกียร์เดินหน้านะครับ เพลาเดียวนะครับ อีกเพลาหนึ่งยกได้นะครับ ลอยได้นะครับผม ใส่แป้งมาน้ำหนักรวม สี่สิบแปด ตันนะครับ ใส่มาแค่ สามสิบแปด จัมโบ้นะครับ คุมผ้าก็ไม่สวยนะครับ ไม่สวย รู้สึกว่าไม่สวยเลยนะครับ <laughs> สัมผัสได้เลยว่าแต่ของคุมผ้าบ่งามนี่ <laughs> โอ้ เวลาขี่ไปมันอุ้มลมนะครับ <laughs> โดนโดนเที่ยวท่านผู้ชม อดสาเบิงไปกระเซิน อดสาไปนะครับ ไม่ได้ขับดูก็เลยบ่ชำนาญเท่าไหร่เนาะ ก็แค่พอได้นะครับท่านผู้ชมมัน เนี่ยพอได้แค่พอได้นะ พอได้พอได้ไม่เปียกก็เป็นอันว่าโอเคนะครับ นี่ก็รัดประมาณนี้แล้วครับกับท่านผู้ชม รถลูกสามคันนะครับ แม่ สิบล้อ โอ้ รู้สึกว่าขี่ยากครับ <laughs> แต่ว่าออกตัวนี่แรงนะเกียร์หนึ่งนี่แรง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  เกียร์หนึ่งแรงนะครับ ยืนพื้นก็เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบก็ ถูๆไถๆนะครับถูๆไถๆแล้วล่ะกับเจ็ดสิบนี่คือ ขี่ยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็บวกลงสามเมล็ดแล้วนะครับ <laughs> บ่เคย บ่อ่อนบ่นั่นปานใดบ่ค่อยเลี้ยงปานใดครับเลี้ยงบ่เป็นเนาะ มันเจ้าของเคยขับรถใหญ่นะครับ ขับรถใหญ่มากมาขับรถน้อยมันเก่งๆในมันเหยียบบ่ค่อยขึ้น <laughs> แต่ว่าแรงแรงแรงรถแรงครับ เมื่อยเมื่อยเมื่อยขับรถน้อยมาลองนี่เมื่อยเมื่อยนะครับ มันเหนื่อยมันไม่ค่อยสู้มอนะครับ ไม่ค่อยสู้มอเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บ้านไผ่นะครับ พีทีบ้านไผ่นะครับที่ผมจอดประจำนะครับแต่ก่อนขับเบอร์สิบแปดก็ เติมน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเติมเสร็จก็ถ้าไม่ด่วนถ้าไม่รีบถ้าไม่อะไรก็ ล้างรถอาบน้ำก่อนนะครับค่อยไปนะครับจะจะอยู่ปั๊มนี้นะครับ นี่คุมผ้าก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้คุมนานนะครับโอ้โดนเติบแล้วไป โดนเติบ ถังน้ำมันนี่ก็น่าจะสามร้อยลิตรนะครับ น่าจะสามร้อยนะครับ สามร้อยลิตรนะครับ สายดำก็ประมาณนั้นนะครับ สายดำก็มัดไว้ <laughs> งั้นนะครับ <laughs> ดึงผ้าพอพ่อพ่อไปวัดไปว่านะครับ เดี๋ยวพามาดูหน้ารถนะครับ หน้ารถภายในจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า เกียร์หานี่เขา เขาบัดไดนี่ต้องลบ ลบสักก่อนเหรอครับ ถ้าไม่หลบนี่เออโบตาแตกครับ เดี๋ยวพาไปดูทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ อืมสไตล์แต่งรถไขมันเนาะนะครับ อันที่บอกว่าเข้าเกียร์ห้านี่มันจะตำตานะครับ ถ้าดูไม่ดีนะครับ นี่หัวเกียร์เป็นไงไฮไลท์เรา ยาวไหมครับท่านผู้ชม สุดยอดนี่เวลาเข้าเกียร์ห้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมุนกล้องมาทางหน้านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เวลาจะเข้าเกียร์ห้าเดี๋ยวผมเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ เกียร์ห้ามันมันจะมาอย่างนี้ไง อย่างนี้ไง เกียร์ห้ามันจะมาลงลงล่างนะครับ มันจะลงล่างนะครับ นี่ เบาตาได้ครับ เบาตาได้ครับเขาบดีนี่คือเบาตาเลยครับ เกียร์หกมันจะขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับ เกียร์เกียร์หนึ่งเนี่ย เกียร์หนึ่งเนี่ย เกียร์หนึ่งเราจะเอาลงมาล่างนะครับ เกียร์ถอยนี่คือขึ้นข้างบน นะครับ เกียร์สองนี่ใกล้ๆเกียร์หนึ่งเกียร์เกียร์ถอยนะครับ ผมจะเข้าผิด <laughs> ช่วงออกตัวบางทีบางทีออกตัวเกียร์สองมันมันลงมันลงค่อยนะครับ ลงค่อยลงค่อยเราเราสามารถออกเกียร์สองได้อย่างนี้ครับไป <laughs> เขาไปถึงเกียร์เกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอยโอ้แต่เรา มันมันสูงเกินไปนะครับมันสูงเกินไปแต่ว่ามันสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ไม่ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ขับประจำอยู่แล้วนะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเปนอนนะครับ เปนอนจะไม่ได้นอนพื้นนะครับอันนี้เป็นเปนอน ผม ผมว่ามันนอนสบายดีนะครับท่านผู้ชมนอนสบายดีอืมนอนหลับฝันดีครับจังหวะที่เก้าแล้วครับเนี่ย ของของผมก็จะมีลังนะครับ เสื้อเอ่อผ้านะครับ ผ้าเช็ดตัวแล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าว ข้าวแล้วก็ ถ้วยจานซะถ้วยถ้วยใบจานใบแล้วก็ช้อนครับ แล้วมีขากล่องขากล่อง แนวชาร์จ ของผมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อเล็กๆน้อยๆนะครับ นอนดีเป้เนี่ยผูกนอนหน้ารถนี่สุดยอดนะครับ นอนดี นอนดีๆจะได้สี่คนนะครับ เอ้าเกี่ยวกันมานี่ นี่ก็จะประมาณนี้แล้วครับท่านผู้ชมผม ผมก็กะว่าจะไปอาบน้ำอยู่ตาช่างอ่าโนนสูงนะครับตาช่างโนนสูงนะครับ เพราะว่าข้างหลังนะมันมีที่อาบน้ำอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยแจ่มเลยแจ่มเลยครับแจ่มเลยโคตรแจ่มเลยครับ อยู่ข้างหลังนะครับ มันจะมีคลิปที่ว่าผมเคยไปอาบอยู่นะครับ แล้วก็ล้างรถด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ข้างบนนี้มุมขวา มุมนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิดต้องมุมนี้แหละอืม นี่ก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมเห็นเดี๋ยวผมจะกลับกล้องมาดูข้างหน้านะครับ ว่าน้ำมันเหลือหลายปันใดนะครับ นี่นะครับ น้ำมันก็โบกไปสามขีดนะครับ กักหนึ่งแล้วนะครับ ขี่ไปสองร้อยสิบแปดกิโล <laughs> ติดลมซะด้วยเที่ยวนี้เนาะ นี่นะครับ พัดลมนี่ไม่รู้ว่าเปิดตรงไหนนะครับ ของอ่า น้าแกนะครับ ผมพาไปดูข้างล่างอีกนะครับ ไปชมไฟนะครับ ผมก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะประมาณนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นตัวยกล้อขึ้นนะครับ เราอย่าไปยกนะครับ เพราะว่าตำรวจจะจับนะครับ มันเกินน้ำหนักมันเกินนะครับ ถ้าเรายกขึ้นเนี่ย ไฟก็จะ ไฟข้างหน้านี่จะเป็นนีออนสีขาวนะครับนีออนสีขาว หลังหมวกนี่ก็เป็นสีแชมพูนะครับ เป็นสีแชมพูนะครับ เนี่ย เห็นไหม สีแชมพูนะครับ เดี๋ยวไปเช็คเช็คไฟเช็คระบบไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟ ฉุกเฉินก่อนนะครับ ไฟพาหมากนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นรีเลย์ธรรมดานะครับ ไม่เร็วนะครับ ไฟเลี้ยวก็ออกนะครับ ออกดีนะครับ เช็คก่อนไปนะครับ ก่อนเดินทาง ผมก็จะไปกินข้าวอยู่ ต้มปลาตลาดแค่นะครับร้านประจำนะครับ ทุกคนจะมีร้านประจำนะ ถ้าขับรถแบบนี้จะมีร้านประจำที่ว่า อ่าตัวเองกินประจำอย่างนี้นะครับ ผมก็อยู่ นู่นแหละครับ ก่อนถึงตลาดแช่นะครับ อ่าเลยปั๊มพีทีไปนะครับ มันจะเป็นต้มต้มปลานะครับ ต้มปลาอยู่ซ้ายมือนะผมก็กินผ้าล่องนี่ก็กินอยู่ตรงนั้นประจำนะครับ ก็สั่งต้มปลานิลนะครับ ต้มปลานิลกับข้าวเจ้านะครับ กับข้าวเจ้านะครับเนี่ยข้าวเจ้าคนเดียวนะครับ ต้มปลานิลทอดไข่นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม กินไข่บำรุงไข่หน่อยนะครับ ผม ผมก็พร้อมเดินทางแล้วนะครับท่านผู้ชม พุละแยกสเต็กอะพุละมองอาบน้ำแล้วครับ เพราะว่าผมจอดแยกแล้วนะครับนี่ นี่ผม ผมก็พร้อมเดินทางนะครับ พร้อมมากเลยนะครับนี่ แมสก็มีนะครับ เจลล้างมือก็ต้องพกนะครับนี่เจลล้างมือก็ต้องพกนะครับไม่พกไม่ได้นะครับ ภายในรถก็จะประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ไม่แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าพัดลมนะตรงนั้นน่ะ เปิดตัวไหนนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับแต่ว่าผมผมเป็นคนนอนง่ายๆครับ นอนง่ายง่ายง่ายนะครับนอนง่ายๆอันนี้ น่าจะอันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเนาะ มันสายไฟมันเยอะเนาะ ผมคิดว่าตัวนี้แหละ เดี๋ยวจะลองเปิดดูนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่นะ ไม่รู้ว่าตัวไหนล่ะครับเอาครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะ อ่ารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับว่าคันที่ผมขับมาเป็นยังไงนะครับ มันเป็นเครื่องไม่รู้ว่าสอง สองสี่หรือสองหกนะครับ เกียร์เกียร์นี่ก็หกเกียร์เดินหน้านะครับหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับไม่มีเกียร์พิเศษอะไรเลยนะครับ ธรรมดาเลยนะครับไม่ใส่ไข่นะครับเนี่ย ผมว่าเกียร์รถบัสเหรอครับนี่สูงเกือบเท่าผมนะนะ สุดยอดจริงๆเลยครับผม เกียวเข้ามาครับจังไหนกับเกียว มันก็พร้อมเดินทางมากนะครับนี่ เวลานอนก็ตรงนี้นะครับ สบายเลยนะครับท่านผู้ชม นอนปีเลยนะครับ นอนนอนดีนอนดีสุดยอดนะครับ นอนดีมากนะครับ เครื่องเสียงก็มีครับข้างหน้านะครับ เบสดังตุ้ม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  ไข่สั่นหมดนะครับนี่เบสดังดีมากนะครับเนี่ยโอ้สุดยอดมากเลยนะครับท่านผู้ชม ครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคลิป หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็ TikTok กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ อ่าปลายทางผมก็ลาดหลุมแก้วนะครับลาดหลุมแก้ว ทางลาดหลุมแก้วไม่รู้เลยว่าไปทางไหนเดี๋ยวรอถามพี่พวกอ่าพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย